โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับนี้ก็มาอยู่กันในเกม Heroes of Newerth หรือว่าเกม ฮอนกับโหมด Strikers of Newerth หรือว่าโหมดฟุตบอลนั่นเองสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Monkey King นะครับโดย Monkey King ก็จะมี skill คล้ายๆตัวจริงเลยก็คือ skill สามแล้วก็ skill สี่จะเป็นพุ่งแต่ว่ามันใช้ได้ทีเดียวนะไม่เหมือน Monkey King ที่แบบว่าใช้ได้สองครั้งนะครับผมแต่ Monkey King แล้วจะใช้ตอนที่เอ่อ ตอนที่ครอบครองบอลไม่ได้นะครับเนี่ยมันก็จะพุ่งอย่างนี้เห็นป่ะแล้ว skill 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 ulti มันก็จะเป็นการที่เอา ตัวไปกระโดดใส่หน้ามันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยผมกำลังงงอยู่แล้วก็สำหรับ skill ติดตัวนะครับคือเมื่อเราไม่ได้รับรับ damage เป็นเวลาเจ็ดวินาทีด้วยกันเราก็จะสามารถที่จะไอ้นี่ได้ สามารถที่จะวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหมือนมีเมฆเหมือนตัวจริงของมังกี้เลยอ่ะมีเมฆขึ้นมาแล้วก็เออโอ้ยมีโกเอ็มพาเป็นโกยังโหด มีเมฆขึ้นมานะครับทำให้ regen mana เร็วขึ้นแต่ก็ตั้งเจ็ดวิเนี่ย โอ้ยแล้วยังไงเต่าโอ้โหเต่าร้อยรอบหลบแล้วเอ็มพัดโอ้โหผมตัดบอลโอ้แล้วชิปมาหายละ เหลือนินจาอยู่คนเดียวหรือเปล่าตอนนี้นินจาวิ่งไปแล้วโอ้ย นินจาเจอกับบูทแวกแต่จริงๆนะครับมังกี้คิงมันเล่นได้หลายตำแหน่งนะผมว่า มันจะเล่นเป็นตัวนี้ก็ได้มันจะเล่นเป็นตัวทำ damage ก็ได้นะครับหรือว่าจะเล่นเป็นตัวกองหน้ามันคือมันเล่นได้เป็นเหมือนผมมองว่ามันเป็นกองกลางมากกว่าที่ เป็นกองกลางที่สามารถทำ อะไรได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะจ่ายบอลส่งบอลตัดกองหลังอะไรเงี้ยครับทำได้ทุกอย่างนะมังกี้คิงผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะเนี่ย มันจะเอ้ยแล้วนินจาตัวปลอมอ่ะตะกี้โอเคแรมเพจตาย โอเค ตัวสารพัดประโยชน์โอ้ยฝ่าย บี เอ็ม ผ่านเป็นโกอ่ะจะเล่นยากหรือเปล่าทีมเราอย่างนี้ แต่เอาจริงๆทีมเรากองหน้าเยอะแบบนี้ผมว่าผมเล่นเป็น ตัวทำ damage ก็ได้นะครับไม่ต้องมา คอยอะไรมาก คอยไล่ตีมันก็พอโอเคแย่งบอลมาแล้วก็ยิงส่งไปแค่นี้แหละ หน้าที่ของเราคือแย่งบอลมาส่งให้เพื่อนโอ้โหแล้วตรงนี้ยังไงเต่ากลับมาโอ้ยเต่าจะแย่งโอ้ยเต่าแย่งไม่ได้ผมก็โดนเหมือนกันว่ะเวรกรรมตายแล้วเรา สวยแล้วโหแล้วเกมนี้ทำ ทำประตูกันไม่ได้เลยโอ้มีคีนิเสเป็นตัวป่วนด้วย ผมว่าจะเล่นเป็นนั่นแหละครับสาย ป่วนชาวบ้านท่านนั่นแหละ เฮ้ยนี่มัน skill อะไรดูดเลือดหรอ เฮ้ย skill อะไรอ่ะ คืออะไรมันดูดเลือดผมเหรอวะโอ้โหผมตายก่อนมันว่ะแต่มันก็จะกำลังจะตายละ เนี่ยแหละเราไม่ต้องมาสนแล้วเราเล่นแต่คนนั่นแหละครับเกมนี้กองหน้ามันเยอะแล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกองหน้าไป เอ้ยโอเคเต่าแย่งบอลมาได้วิ่งผมยิงบ้างก็ได้วะโอ้โห ยิงไปโอ้โหยิงไม่ทันโอ้โหโดนแย่งไปว่ะ โอ้แล้วบอลอยู่ที่โคนอสนะครับจังหวะบอลอยู่ที่วูดแบกแล้วบอลอยู่ที่เมดเบนบอลอยู่ที่เอ่อบอลอยู่ที่นินจาไปยังไงดีวะเนี่ย แล้วเมดเบนบิงไปเอาบอลคืนมาได้โอ้โหโหดมากไล่ข้าวดีกว่าโอ้แล้วผมโดน ulti ลัมเพจลัมเพจมันก็เล่นคนแล้วว่ะ อืมเอาดิ โอ้โหผมโดน skill อ่ะยังไงดีกระโดดยัดหน้ามันโอเคตายอีกหนึ่ง สวยงามแล้วบอลบอลอยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวบอลบอลอยู่ที่โคนอสตรงนี้อ่าผมมาเล่นนินจาดีกว่า ตายซะนินจาพ่อหนุ่ม bye bye ลาก่อน เราเล่นแต่คนผมไม่สนแล้วอะไรแปลว่า อะไรแปลว่าฟุตบอล <laughs> อุ้ยแล้วมัน skill อะไรของมันวะเนี่ยเพิ่ม damage โอ้ คิเนสิตนี่เป็นตัวป่วนเกมผมว่าเป็นกองกลางตัวจริงเลยแหละคิเนสิตเนี่ยเอาจริงๆนะ โอ้แล้วยังไงจะตายหรือเปล่าโอ้แล้วเต่า skill ไปถ้าเต่าตีได้ทีนึงคิเนสิตตายเลยแต่ว่าเหมือนเต่าโอ้ยตีได้แล้วบอลหลุดมาแล้วบอลหลุดมาจะเป็นของใครเป็นของเอาแล้วเต่าหุบกระดองหนีโอ้แล้วเต่าสกัดเคลียร์ไม่ได้นะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเลอร์วิ่งไปโอเคฆ่าเดโวเลอร์ก่อนแล้วกัน อืมฆ่ามันกระโดดยัดหน้ามันโอเคเดโวเลอร์ตายบอลอยู่ที่ผมแล้วผมเคลียร์บอลโอ้เคลียร์ไม่ขาดด้วยแล้วบอลอยู่ที่เต่าอยู่โอเค ยังไงดีโอ้โหแล้วนินจายังไงโดนยิงเข้าแล้วหนึ่งศูนย์ยากเย็นเหลือเกินสำหรับเกมนี้นะครับ
ส่งดิเอา ดูหน่อยจะส่งไหม
ยากเย็นมาก แต่กองหน้าเราก็เหมือนทำ damage ได้ไม่ค่อยดีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออไอสัตว์
เล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับโดนอีกฝ่ายป่วนแล้วผมก็เล่นเป็นกองกลางด้วยประเด็นเอ้ยแล้วเดี๋ยวนะ
ส่งไม่หน้าประตู
เราโดนแรมเพจแย่งบอลมาได้จังหวะนี้ทำไงดีล่ะ โอเคสวย สวยอยู่โอ้ยแล้วยิงไปโอเคส่งไปโอ้แล้วบูทแบกกระโดดสองจังหวะตัวไหนนินจาตัวจริงวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้แล้วผมโดนตรึงไว้ ยังไงดีอ่ะ โอเค เอาบอลมาแล้วยิงทิ้งไปก่อนโอเค เออแล้วคีเนสิตมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยอย่าไปสนใจมันเลยปล่อยมันยืนไปคนเดียวโอ้แล้วผมโดนเดโวฮุกมาจังหวะนี้แย่งบอลมาสวยตัดบอลได้ดี กองกลางที่ต้องโอ้โหแล้วแรมเพจมันก็เล่นคนเหมือนกันว่ะ ผมเล่นนินจาบ้างดิ เออโอ้โหหนึ่งหนึ่งแรมเพจที่มัน นักตีคนเหมือนเราเลยนี่หว่าโอ้โหแล้วยิงเข้าไม่ได้นะครับผมฝากความหวังไว้กับกองหน้าส่วนเราไปตีกับชาวบ้านเขาเนี่ยแหละ <laughs> เราต้องฝากความหวังไว้กับกองหน้านะครับแล้วก็ ฆ่าพวกนี้ให้หมดโอเคแรมเพจจะตายแล้วมันมาถึงมันก็ใกล้ตายเลยวะ ฟาดหน้ามัน ฟาดหน้ามัน skill สองผมว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วล่ะผมจะไม่ใช้ละ ผมจะใช้แค่ skill โอ้แล้วเหมือนว่าถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายกำลังหมดสติอยู่มันเหมือนว่ากำลังโดดสิ่งกีดขวางก็คือสามารถโดดได้ไกลขึ้นนั่นเองตายอีกหนึ่งตัวเดวเลอร์ แล้วตรงนี้เอ็มผ่านมาบุกว่ะ เอ็มผ่านมาบุกเลยว่ะเอ็มผ่านก็มาโอเค ฆ่ามัน ใส่ฆ่าเว้ยอย่าปล่อยให้มันลอยนวล นินจาใช่ไหม ตัวไหนตัวจริงวะตัวนี้ตัวจริงนะมั้ง อย่าปล่อยให้มันลอยนวล
มีนินจา
โอ้แล้วนินจายิงเข้าไม่ได้นะครับผมน่าเสียดาย เวนเอ้ยช่องมีแค่นิดเดียวยังยิงได้อีก ผมจะจิบบอลมาแล้วรีบส่งให้เพื่อนดีไหม โอเค เหมือนเมดเบนจะวิ่งไปเอาได้ นี่ตัวจริงตัวปลอมวะเนี่ยนินจาตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันชอบมาแย่งเพื่อน
ไม่รู้ดิ
ไม่เข้าใจจัง
แต่ผมตีมันรัวๆแล้วเนี่ยเฮ้ยตัวนี้ตัวจริง นี่ตัวนั้นตัวจริงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนแย่งบอลเอาว่ะแต่เย็นๆนะโอ้โห ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเอาบอลมาให้ได้ก่อน จังหวะแรกเอาบอลมาให้ได้ข้ามมันก่อนแล้วกัน โอ้กระโดดมันทิ้งไปโอเคสวยตายเดวเลอร์ตายหนึ่งนินจาตัวไหนตัวจริงวะนี่ผมไม่รู้ละ ตัวโอ้โหตัวนี้ตีโดนแรงเกินน่าจะตัว ปลอมหรือเปล่าตัวที่โดนแรงๆโอ้แล้วแรมเพจมันเล่นผมแล้วว่ะ ยังไงดีโอ้ยโดนจับ เราจะฝากความหวังไว้กับกองหน้านะครับเกมนี้เพราะผมจะ ไล่ตีแต่ชาวบ้านเขาเนี่ยโอ้โหรัดหมดสติไปพร้อมกันผมโดนคิริสิตเล่นไปจังหวะนี้บอลไปอยู่ที่หน้าโอ้รัดเรียบร้อยนะครับผมเลี้ยงเข้าประตูไปอย่างสวยงามแล้วมีการชะลอสักแป๊บหนึ่งด้วยแล้วก็ค่อยๆยิงไปอย่างละเมียดละไมนะครับผมเมดเบนเฮ้ยได้เนี่ยผมดึงอีกฝ่ายได้สองตัวนะยิ่งเราดึงได้เยอะเท่าไหร่ก็จะได้เปรียบตอนนี้สกอร์เป็น สองสอง นะครับผมเกมไปดำเนินไปอย่างตึงเครียดโอ้แล้วยังไงลัมเพจ skill ไป เอ็มพัดโอเคเอ็มพัดเลี้ยงขึ้นมาแย่งบอลตัดบอลมาไม่ได้เวยนะเฮ้ย โอเคข้ามันโอ้โหแล้วผมโดนคิดได้สิทธิ์ยกขึ้นไปก่อนจังหวะนี้ โอ้โหแล้วลัมเพจมันจับผมไว้ยังไงโคนอสตีมันเพื่อน เอาเว้ยลัมเพจหนีไม่ปล่อยมันไปเถอะถ้ามันจะอยู่สองคนกันในแดนทีมเราขนาดนั้นแล้วก็นะถ้าจะรอบอลขนาดนั้นแล้วก็นะปล่อยเขาไปเถอะ โอเคผมยิงไปเลยโอเค เรียกว่าส่งดีกว่า ปะฆ่ามันดิไอเนี่ยหนันไส้มานานแล้วตายสาวพนุอุ้ยแล้วก็โดดสวยจังหวะนี้แย่งบอลมาได้โอ้ยสวยงามเนี่ยแหละครับหน้าที่ของเรา ตีอีกฝ่ายแล้วก็แย่งบอลมาในกรณีที่กองหน้ามันเยอะขนาดนี้นะผมไม่จำเป็นต้องเป็นกองหน้าเองก็ได้ โอเค ตัดบอลมาแล้วโอ้ยฆ่านินจาด้วยสวยทีนี้สิทธิ์ว่าไงเพื่อนหวัดดี หวัดดีเพื่อน เออ skill หมู่ไปเลยโอ้ยแล้วกินสิทธิ์ จะแย่งโอ้แล้วก็เมดเบนแย่งมาได้นะครับแต่เมดเบนกำลังกันส่งอยู่โอเคฆ่าคินิสิทธิ์ให้ตายก่อนโอเค คินิสิทธิ์ตายอีกหนึ่งตัวสวยงามมากตรงนี้โอ้ยลัมเพจเหมือนจะมารอบอลแล้วยังไงพุทแบกเราตายไปเต่าเป็นโกได้หรือเปล่าเต่ามาช่วยแล้วโอ้ยเรามาสอนไม่ทันนะครับผมนินจาแย่งไปได้เอ้ยนินจายิงเข้าไปได้อย่างสวยงาม วันนี้สกอร์เป็นสามต่อสองนะครับ ก็ดำเนินไปอย่างตึงเครียดกันเลยทีเดียวเกมนี้ จริงๆผมเจ้ามังกี้มาเล่นเป็นกองหน้าก็ไม่ผิดนะมันก็ได้แหละนะแต่ อย่างที่บอกครับเกมนี้กองหน้าเรามันเยอะเกินไปแล้วอ่ะ ผมเป็นตัวป่วนเกมไล่ฆ่าชาวบ้านดีกว่าโอลาแลมเพจยังไง หวัดดีเพื่อน bye bye หมดละนินจาสวยเมดเบนบิงไม่เอาบอลมาได้หรือเปล่า จังหวะนี้ผมจะ skill slide โอ้แล้วนินจายิงไปก่อนแต่ไม่น่าจะเข้า ไงดีอ่ะโอเคใจเย็นโอ้ยยิงไม่ได้ด้วยบอลติดเท้า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอเคส่งไปให้เพื่อนก่อนสวยงามเอาละบูแบกมาเอาบอลเองด้วย
มึงลงมาเพื่อ
เออแล้วตายหรือเปล่าช็อตนี้เอ้ยผมต้องไปเองแล้วล่ะอู้แล้วโดนฮุกมาบอลอยู่ที่เดวลเลอร์แล้วเดวลเลอร์รีบยิงไปอย่างรวดเร็ว โอ้แล้วผมโดนไอ้นี่จับไว้ ยังไงดีอ่ะบอลอยู่ที่เมดเบนโอ้แล้วมีเอ็มพัดเป็นโกอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะยิงแล้วยิงได้หรือเปล่าโอ้โหจับมันไม่ได้โอ้แต่เอ็มพัดก็ กำแพงไว้พอดีสวยงามจังหวะนี้ยังไงนินจางงมากเลยบอลอยู่ที่ใครวะเนี่ย เออผมฆ่าคนดีกว่าผมมาฆ่า โอ้ยละยังไงหมดสติไปแล้วนะครับผมสำหรับนินจา โอ้ละนี่มันทีมอีกฝ่ายนี่วะเวนเอ้ย เอาบอลมาให้ได้เอาบอลมาที โอ้ยเราเรียกเข้าโกไปอย่างสวยงามเพราะทีมเรามี skill หยุดแล้ว เวรกรรม ทำไงดี
เต่าเดี๋ยวกูเป็นกองหน้าเอง เอาไอ้เหี้ยเต่าหลุด
ผมพยายามนะโอ้แล้วโดนนินจาขึงไว้
โอ้ยไอ้สัตว์เหี้ยเหี้ย
ตัวนี้ตัวจริงตัวนี้ตัวจริง
มึงจะมาแย่งเพื่อนทำไม
โอเค
มึงจับบอลได้นะไอ้สัตว์
ฆ่ามันตัวนี้ตัวจริงตัวเลือดน้อยเนี่ยโอเคผมฆ่านินจาได้แล้วมาฆ่าคินิสิตต่อเลย เชื่อว่าในตัวกองหน้าของเราเชื่อว่าในกองหน้าของเราโอ้แล้วมันมีเอ็มพาร์ดด้วยยังไงดีโอ้โหโอ้โหแล้วบูทแบบ skill สองจังหวะไปเลย เชื่อว่าในกองหน้าของโอ้แล้วยิงเข้าไปสวยงามมาก พยายามป่วนให้ได้มากที่สุดครับผมมังกี้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเพื่อนเราเราป่วนเราฆ่าเขาได้เยอะที่สุดก็เพียงพอผมไปฆ่าเอ็มพาร์ดกันดีกว่าเอ็มพาร์ดมันชอบเป็นโกดีนะใช่ไหม อุ้ยยิงไปก่อนโอเค เอ็มพาร์ดมันชอบเป็นโกยนะใช่ไหมผมเล็งเอ็มพาร์ดกันดีกว่าน่ารำคาญมากมันจะขู่กลางกำแพงแล้วเราจะยิงไม่ได้ ฆ่ามันก่อนเลยแล้วกัน นี่ไง โอเคเอ็มพาร์ดจะตายแล้วตายเอ็มพาร์ดตายนินจาตัวปลอม ตัวปลอมตีมันทิ้งไปก็ได้มั้ง โอเคโอ้แล้วยิงเข้าไปอีกหนึ่งประตูเรียบร้อยตอนตะกี้เอ็มพาร์ดหมดสติอยู่นะครับไม่สามารถใช้ skill อะไรได้แม้แต่อย่างเดียวก็ทำให้เรายิงเขาไปได้อย่างง่ายดายแล้วตอนนี้เต่าก็หลุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไงดีโหรัตบอลอยู่ที่ใครเนี่ยบอลอยู่ที่เราบอลอยู่ที่นินจาแล้วผมไปสกัดแย่งนินจามายังไงโอ้โหบูทแบกมาเอาบอลไปจากเท้าผมเลยฮะ ยังไงดีเหมือนจะไม่รู้กันจังหวะนี้ รีบไปโอเคสวยแล้วยิงออกไปให้เร็วที่สุดในโลก ละฆ่านินจา ตัวไหนตัวจริงตัวนี้ตัวจริงเลือดน้อยตัวจริง ไปเลือดเยอะตัวจริง โอเค ฆ่ามันอ่ะแล้วมันหนีผมว่ามันมีตัวปลอมอยู่ตรงนี้แล้วมั้งมันเลยกล้าเล่น โอเคนินจาตายเรียบร้อยครับผมตอนนี้ ทีนี้สิทธิ์เอ้ยอ๋อแล้วบอลมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยเวน ส่งให้เมดเบนส่งไม่ทันว่ะ เฮ้ยไล่บอลมาแล้วยังไงส่งให้โคนอสโอเค โอ้แล้วโคนอสยิงเข้าไปสวยงามมากถึงสกอร์นำเป็นห้าต่อสี่แล้วครับถึงแม้ว่าทีมเราจะตามเขาอยู่สี่ต่อห้าในเรื่องฮีโร่ก็ตามทีเถอะ
เริ่มเป็นแล้วดิ
โดนใบแดง โดนใบแดงออกไปแล้วเต่า โอเค ฆ่ามันก่อนแล้วกันเอเวอร์เลอร์เนี่ยใช่มันช่วยเต่ายิงดิโอเคเอ้ยอ๋อ skill สามเต่านี่นะ
เออ เอส เอส อย่าง
โอเคผมเล่นสองตัวแล้วกัน มา เออเล่นสองตัวเลย เออ ว่าไงล่ะเพื่อนตายซะ
เฮ้ยมึงจะมาอย่างนี้ทำไมเอ้าแล้วกองหลังอะ ก็โดน
อ๋อไม่มีกองหลังเวน มัวแต่ไล่ฆ่าเขาอยู่
สาเป็นกองหน้า
เวรกรรม
กูมัน
ไม่มีกองหลังครับผมทีมเรา
ไอ้สัสพวกมึงอย่าเดินมาตี
ทำไงดี ถ้าผม skill สามไปแล้วผมไม่ได้นี่หว่าเต่าเอ้ยผมไม่ได้เล่นเต่าอยู่นี่หว่า เอาเต่า ulti เร็ว บอลอยู่ไหนอะเอ้ยแรมเพจอย่าให้มันไปได้ จะตายแล้วจะตายแล้ว อีกทีเดียวโอเคเรียบร้อยลำเพจไม่น่าโอ้แล้วผมโดน skill มันก่อนที่มันจะฆ่าผมผมจะฆ่ามันได้โอเคเอ็มพัดยังไงดีโอ้ยสวยงามมากเมดเบนยิงประตูไปจังหวะนี้ครับผมเป็นหกประตูต่อห้าแล้วก็น่าสูสีกันนะครับเกมนี้ถึงจะงงๆก็เถอะนะแต่ถ้าเต่าไปเราจะเล่นยากหรือเปล่าเพราะเต่ามี
ใครจะเอากันแน่ฮะ
ulti อยู่ไง ถ้าเต่าชั้นติตอนแรกเอาละผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องกด skill ดีๆ โอเค ตายหนึ่งไม่เอาจะลาดอะอยากได้สถิติตัวเอง <laughs> โอ้แล้วเมดเบนได้บอลมายังไงดีจังหวะนี้ตัวจริงตัวนี้ โอเคตัวจริง เรียบร้อยครับผมเต่าน่าจะฆ่าได้อ๋อแล้วทำไมมัน
การ
skill เองเหรอ โอเคโอเคอ๋อแล้วโดนยิงไปเรียบร้อยแล้วทีมเรา มัวแต่มาไล่อยู่ โอเกมนี้เริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม
สี่ลูกอะ
รีบ ulti เต่าให้เร็วอ่ะ ผมมันจะกลับมาที่ตัวเราเองเหรอวะ อ้าวงง ใครเล่นเต่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ผมพยายามฆ่ามันรัวๆ เฮ้ยบอลอยู่ไหนอะบอลอยู่ไหนอะบอลอยู่นี่เอ้าไปฆ่าเอ็มพาดีกว่าปะ เต่าได้ skill หรือเปล่า โอ้โหแล้วยิงเข้าไปเรียบร้อยสวยงามถึงแม้จะงงๆแต่ก็ได้อยู่นะ <laughs> แต่งงจริงนะเนี่ย มันกลับมาที่ตัวผมก่อนนะวะ โอเคผมต้องรีบไปหาตัวเต่าแล้วก็ ulti มัน อย่างไวที่สุดในโลกโอเค ฆ่ามันเอ็มพาร์เนี่ยเอ็มพาร์เนี่ย ไปกับเต่าโอ้แล้วผมโดน skill ทิ้งไว้ว่ะเต่ามันไปได้นี่นะโอเคเอาเต่าไปฆ่าเอ็มพาร์ไว้ก่อน
โอ้ส่งแม่ง
โหรับบอลอยู่นี่โอเคเอาบอลมา โอเค skill ไว้ skill Rampage skill นินจาก็ได้วะ แล้วเต่าอยู่ไหนนะโอเคเต่ามาฆ่านี่ได้ โอ้แล้วเอ็มพาร์กำลังหมดสติอยู่เต่าอยู่ไหนอะเต่าอยู่นี่ โอ้โหแล้วเพื่อนเรายิงเข้าไปได้แล้วในระหว่างที่ผมกำลัง ป่วนอีกฝ่ายอยู่ได้นะครับเนี่ยมังกี้คิงมันป่วนดีมากนะผมค่อนข้างโอเครับเต่าหลุดไปแล้วตอนนี้เป็นสี่ต่อห้าเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีเต่ามาคอยอะไรแล้วอะ นี่ไงตีมัน โอ้แล้วเมเบนพุ่งเข้าไปโอ้โหจากกลางกำแพงไว้ได้สวยงามนะครับเต่าไอเอ็มพาร์ด พูดแต่เต่าจนมาตรงมาเต่าแล้วโอ้แล้วยิงใจจังหวะนี้สวยงามมากยิงจากระยะไกลนะครับเอ็มพาร์ดเหมือนจะไม่มีกำแพงว่าติด cooldown อยู่หรือเปล่าจังหวะเมื่อตะกี้นี้ มาว่ะมาว่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนจบผมทำน็อกเอาท์ไปได้กี่ตัว หรือว่าฆ่าไปได้กี่ตัวนั่นแหละแล้วจังหวะนี้ยังไงดี ขอยิงบ้างก็ดีนะโอ้ยไม่ได้แล้วชิมหายแล้วงานยาวแล้วไงตอนนี้มันโอ้ยตัดเพื่อนเรามีตัวบิงเยอะแลกมาโอเคสวยเมดเบนแย่งได้สวยมากมาแล้วผมกด skill สามเพลินไปหน่อยมันเหมือนจะเล่นแต่ผมแล้วว่าไอเนี่ย มันเหมือนจะไม่สนคนแล้วว่ะ โอเควิ่งดิ โอ้แล้วโดนปิดกำแพงยังไงดียิงไปสวยงามมาก จบสกอร์ได้นะครับผมตอนสุดท้ายก็ชนะไปด้วยสกอร์สิบต่อหกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าใครจะได้เป็น เอ็ม วี พี ในแมตช์นี้เป็น บูทแวกนะครับได้ เอ็ม วี พี ไปส่วนผมได้เป็นน็อกเอาท์ได้มากที่สุดลดถังฟักทนตัวช่วยนักเทพแล้วก็เป็นสร้างผลงานในมากมายสร้างความเสียหายกับฮีโร่ศัตรูได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ทำเข้าประตูไปหนึ่งก็คือลูกสุดท้ายนั่นแหละนี่ก็ ฆ่าคือผมฆ่าคนไปได้ยี่สิบเอ็ดคน ยิงประตูหนึ่ง assist หนึ่งแล้วก็แย่งบอลสิบเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็น็อกเอาท์หรือว่าหมดสติไปสี่ครั้งนะครับผมก็หน้าที่ของมังกี้ก็เป็นตัวกลาง คอยตัดเกมคอยใกล้ค่าหรือว่าคอยเอาบอลทิ้งไกลหรือว่าคอยส่งให้เพื่อนก็น่าจะ work นะครับคือมันไม่ได้เป็นตัวกองหลังเต็มๆแต่มันก็ไม่ใช่ตัวกองหน้าเต็มๆมันก็ผสานกันก็คือกองกลางนั่นเองคอยป่วนคอยอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับก็คอยสร้างสรรค์เกมนั่นแหละประมาณนั้นก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปอย่างนี้ครับไปจ้าไปจ่ายไปยูไปเจอกันใหม่นะครับตัวหน้าจะเป็นตัวไล่รอตามมาได้เลยสำหรับโหมดฟุตบอลนะครับไปละบ๊ายบาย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 